าวนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ติดตามไลฟ์สดนะครับในทุกๆช่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่อง ป้าไทยบ้านชาแนล ย่าชิกกอก นะช่องแม่ดาแฟมิลี่นะช่องมนโอม ช่อง ปุ๊แม่น้องหมิว ช่องเสือพาไปช่องแอนแฟมิลี่ แล้วเลยช่องอะไรครับ ช่องอนุวัฒน์01ชาแนลนะครับ
แฟมิลี่บ้านนา
แฟมิลี่บ้านนาก็ตั้งอยู่นี่ใช่ไหมโอ้ใกล้เหลือเกินเห็นเม็ดสิวเลยแฟมิลี่บ้านนา วันนี้นะครับ เราก็ได้ ถือโอกาสเป็นฤกษ์ดีนะครับ ในการตั้งต้นกันนะครับ FC ก็จะเห็นว่านะก็จะมีคุณแม่แล้วกัน เรียกว่าคุณแม่นะวันธนานะครับ ท่านก็ได้ ปฐมฤกษ์ในการปักต้นกันด้วยด้วยปัจจัยนะครับ ด้วยเงิน 1,000 ล้านบาทนะครับ ข้างบนนะครับขออนุโมทนาสาธุกับคุณแม่วันธนานะครับ ก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีที่มารำถวาย องค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ เมื่อวาน 99 นางรำนะครับ แล้วก็ท่านก็ได้ทิ้ง เรียกว่า ได้ทิ้งบุญใหญ่ไว้นะครับ ให้เราได้เอามาคิด ว่าสิ่งที่ท่านจะมอบให้นะครับ ให้ไว้ที่ลานองค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ ว่าจะมีความสวยงามขนาดไหนนะครับก็ให้ FC ทุกท่านติดตาม ว่า ผลงานของแม่นะครับ คุณแม่วันธนานะครับ ที่ท่านจะมอบ ของสิ่งหนึ่งให้กับทางลานองค์พ่อปู่นะครับ นะประมาณเดือนกรกฎาคมนะครับ อันนี้อุบไว้ก่อนว่าเรื่องอะไรนะครับ ก็ให้ FC ทุกท่านติดตามดูนะครับ ว่าคุณแม่วันธนาท่านจะทำตามวัตถุประสงค์ที่คุณแม่ได้คุยกับ ทางลุงช่างกับพี่นวัดไว้หรือเปล่านะครับ ก็ เอายืนยันมาแล้วใช่ไหมพี่ ยืนยันมาแล้วนะครับ ครับ ลุงก็ได้พูดถึง วัตถุประสงค์ที่คุณแม่อยากทำนะครับ ว่า เราอยากได้สิ่งที่คุณแม่อยากนำมาไว้ที่ลานปู่เนี่ย แถวอุตรดิตถ์หรือกำแพงเพชรแถวๆนั้นนะครับ หรือพิษณุโลกแถวนั้นแหละนะครับ ซึ่งเราได้เห็นนะครับวัฒนธรรม ของ ชุมชนแถวนั้นนะครับ เรียกว่าเป็นสายบุญนะครับ เป็นสายบุญ เป็นงานที่ ทำเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะครับ ที่ ใช่ครับ แล้วก็เป็นประติมากรรมที่สวยงามนะระดับโลกนะครับ ระดับต้นๆนะครับ ของโลกก็ว่าได้นะครับ ความสวยงามเกิดขึ้นที่นั่นนะเยอะแยะมากมายนะครับ หลานย่าสอรี่สวัสดีครับคุณนิตยาช็อปนะครับสิ้นเดือนค่ะลุงช่างสาธุนะครับทานตะวัน99พี่พัฒสอนพี่กังฟูพี่หลานย่าสวัสดีค่ะคุณวีวีสวัสดีครับ คุณจรูนนวลแตงสวัสดีครับขอเชิญ FC ทั่วโลกผู้มีจิตศรัทธาร่วมกับลุงช่างป้าสวนผักและยูทูบเบอร์ร่วมทำบุญ ผ้าป่าวัดโคกสมอจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ธนาคารธกสเลขที่บัญชีนะครับ 019 982 552 434นะครับชื่อบัญชีวัดโคกสมอนะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ คุณสลางเฮโยนะครับเกาหลีโอนช่วยทำบุญกับทาง วัดเรียบร้อยแล้วค่ะสาธุอนุโมทามินะครับคุณวิชยานะครับสวัสดีครับลุงติดด่านอยู่จ้าครับผมคุณมณีโบดฉิมพลีสวัสดีครับหญิงตรี FCTP สวัสดีค่ะ CMO เชียงใหม่สวัสดีครับแกงโฮสยาวาไรตี้นะครับ คุณโชติการนะครับคุณวิชยาคุณสุมนคุณปราณีคุณหญิงนะครับคุณสุดใจทองเทพนะครับคุณอุมาพรโคธิเสนนะครับ คุณสกิดข่าวหกสกิดข่าวหกวิชยาคุณสุขใสชัยจักรนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ เข้ามาติดตามไลฟ์สดเราก็จะไลฟ์สดอย่างนี้นะครับ ทั้งวันนะครับจนถึงประมาณ3 ทุ่มหรือ4 ทุ่มนะครับก็ชาร์จแบตกันไว้เยอะๆเด้อ นะมีขึ้นมีลงตลอดเวลา ปลั๊กเราก็มีนะครับทั่วนะครับร้านก๋วยเตี๋ยว นะมี power bank ก็เตรียม power bank ไว้นะครับเราจะไลฟ์ไปจนกว่านะครับ ลุงช่างจะเมื่อยนะ จนกว่าลุงช่างจะไม่จับไมค์นะ เดี๋ยวจะมีคนมาเปลี่ยน Family บ้านนาด้วยพี่อินวัฒน์ด้วยนะครับหลายๆคน วันนี้ขาดพี่ชัยกับสาวมนไปเนาะบอกว่าจะฉาบปูนตั้งแต่เช้าโทรมาบอกซื้อปูนมาให้ด้วยเอาปูนฉาบมาไว้ให้ด้วยเดี๋ยวจะมาฉาบจนเท่าทุกวันจนเท่าถึงเวลานี้นะ จนถึงเวลานี้นะบ่าย 3 โมงกับอีก2 นาทีนะครับยังไม่โผล่มาเลยนะครับ คุณพัฒน์สอนสลีสวัสดีครับคุณสมศรีสวัสดีครับคุณสมศรีบุ้งทองนะครับ คุณฟันนะครับสวัสดีครับคุณนงลักษณ์สวัสดีนะครับคุณสมศรีคุณพัฒน์สอรี่สวัสดีครับ เจมเวฟสวัสดีครับคุณชัญพรสวัสดีครับนะครับคุณน้ำนิ่งค่ะสวัสดีครับแมวดำสวัสดีครับ ก็มีโปรหม้อแปลงด้วยกันนะครับโปรหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงไฟนะครับที่เราจะนำแสงสว่างนะครับแสงสว่างเข้ากับลานหลวงพ่อปู่นะครับก็มีโปรครีม1เซรั่ม1กันแดด1นะครับราคานะครับ ลดสุดๆแล้วอยู่ที่ 1,900 บาทนะครับครีม2นะครับ 1,400 บาทนะครับเซรั่ม2นะ 1,500 บาทโกโก้3 900 บาทกาแฟ3 870 บาทนะครับสนใจทักเข้ามาที่ LINE @TPC Official นะครับเบอร์โทรศัพท์ 0927947526 092 3924458 นะครับ 0985655266 0632425644 นะครับ ก็สามารถแจ้งนะครับกับทางแอดมินบริษัทได้นะครับ ว่าท่านอยากจะช่วยเรื่องนะครับการนำหม้อแปลงไฟนะครับเข้ากับพื้นที่นะครับ ก็มีหลายๆอย่างนะครับที่เราทำไปควบคู่กันนะครับควบคู่กันนะ หลักๆนะครับที่เราทำในเดือนนี้นะครับ หลักเดือนนี้ก็คือนะครับการทำผ้าป่านะครับไปที่วัดโคกสมอนะครับ ซึ่งยังขาดปัจจัยอีกจำนวนเยอะมากนะครับ ประมาณ 700,000 บาทเห็นจะได้นะครับ เท่าที่เราได้พูดคุยกับผู้นำตอนที่เราไปถวายกฐินนะครับ เราทำได้ตอนนั้นนะครับ 500,000 กว่านะครับ ก็หวังอย่างยิ่งนะครับว่าครั้งนี้ที่เราทำไปนะครับ เราจะได้ตามเป้าหมายนะครับที่เราตั้งไว้นะครับ
ตั้งเป้าหมายเท่าไหร่นะ
ทั้งหมดเลยครับ ครับทั้งหมดเลยนะครับ
ครั้งก่อนไม่เป้าทุกอย่างเท่าไหร่ทั้งหมด
เราอยากจะทำให้นะครับ เราอยากจะทำให้สิ่งที่เราตั้งใจนะครับ เราตั้งจิตตั้งใจนะก็เชื่อว่า FC ทุกท่านนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะก็จะเล็งเห็นความสำคัญของลุงช่างเองคิดไปถึงนะครับ คิดไปถึงเจ้าของร้านวัสดุนะครับ ว่าท่านเป็น FC ลุงช่างป้าสวนผักนะท่านติดตามนะครับ ท่านก็เลยให้ความไว้วางใจในการนำวัสดุนะครับนะจำนวนไม่น้อยเลยนะครับนะหลักล้านนะครับ ให้กับทางวัดได้ทำนี่ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ไม่ธรรมดานะเราคงจะมีโอกาสได้ไปพบกับเจ้าของร้านนะครับนะก็ตั้งเป้าไว้นะครับ ให้การทำผ้าป่าในครั้งนี้นะครับ ให้บรรลุเป้าหมายนะครับที่เราตั้งไว้ เหมือนอย่างที่โรงเรียนกุลกรรมพิทยาคารนะครับ เราตั้งเป้าไว้นะครับ เครื่องคอมพิวเตอร์ 40 เครื่องนะครับ เราก็ทำได้ตามเป้าหมายนะครับที่เราตั้งไว้นะครับ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีทุกครั้งนะครับที่เราทำไปที่วัดที่โรงเรียนชุมชนนะครับ ก็ได้รับความตอบรับการตอบรับจากผู้ใหญ่ใจดี FC ทั่วโลกนะครับ ในการทำกิจกรรมต่างๆนะครับ โดยการที่มีส่วนร่วมนะครับทุกๆคนนะครับตุ๊กตาแฟมิลี่สวัสดีครับ คุณสุขใสชัยจักรสวัสดีครับ คุณมุกนะครับ <coughs> คุณมุกสวัสดีครับ คุณสิริพรสอนวงแก้วสวัสดีครับโอนร่วมทำบุญแล้วจ้าหลานชายขอบพระคุณครับแม่ขออนุโมทนาสาธุนะครับ คุณจำปีเรืองพิสารสวัสดีครับนะครับคุณตุ๊กตาแฟมิลี่พี่น้อยสวัสดีค่ะคุณพยาวสวัสดีครับ คุณทัพทิมนะครับเจริญผลสวัสดีครับ ท่านใดที่ไม่ได้เอ่ยชื่อขออภัยด้วยนะครับสยามเกรียงริมนะครับ คุณสำนาวพรหมแก้วนะครับคุณออยโรจน์คุณมณิสรนะครับเจออย่างนี้ FCTP จันซ่าสวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณสิริวัลเปียสวัสดีครับ คุณสุวรรณาสายดำสวัสดีครับนะก็ หมายเลขบัญชีนะครับลุงช่างก็แจ้งเข้าไปแล้วนะครับหมายเลขบัญชีย้ำนะครับหมายเลขบัญชีธนาคารธกสนะครับเลขบัญชีนะครับ 019 982 552 434นะครับ อ่ะเอาไปเล็งหน่อย เอาไปเล็งใส่ในจอตัวเองหน่อย ครับ เอาไปเล็งในจอแต่ละจอเขาจะได้แคปนะครับก็แคปหมายเลขบัญชีไว้นะครับถ้า FC ท่านใดที่ ยังไม่เปิดใจนะครับหรือท่านใดที่อยากจะ เพิ่มนะครับเพิ่มบุญนะครับก็สามารถเพิ่มเข้าไปได้นะครับทุกท่านนะครับ
มันจะได้ดูไม่เยอะ
นะคุณ ฮะ
มันจะได้ดูไม่เยอะเรามีเวลาหา10 วัน
อ๋อ10 วันนะครับ10 วันวันละ
70,000
70,000นะครับ 70,000 บาทนะครับเห็นไลฟ์นี้นะครับนะ 7,000 ต่อวันนะครับท่านละ10 บาทต่อวันนะครับนะ ก็เป็นการคำนวณนะครับของเสือพาไปนะครับการคำนวณ ด้วยตัวเลขนะครับทำให้ดูไม่เยอะนะครับนะแล้วก็จะ คิดเนาะคิดว่า FC ทุกท่านที่นะครับที่ติดตามนะครับลุงช่างประสวนผักนะครับ ถ้า FC ติดตามแล้วก็ดูการทำบุญของพวกเราในแต่ละรอบแต่ละวัน นะแต่ละครั้งที่เราไปนะครับ ถ้ามี FC ดูจะประมาณ 20,000 ท่านนะครับ 30,000 ท่านนะครับ